ครับมื้อนี้ ขามผู้มาครับ นี่ครับมาหอดพิกัดแล้ว ครับ มาหอดมารับทีมงานครับ ไปตอนนกครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาไปทางไหนครับมื้อนี้ครับตอนนี้ก็สิไปไม้แล้วครับพุ่น นำทีมครับเซียนแล่นสิพาไปมื้อนี้ครับเอา รอมึงครับว่าสิไปพิกัดใด
ซุมมีเตียงก็
แล้วกันเข้าพิกัดโอ้เหมาะอยู่เลยเนาะ
ไข่ ครับ
สุดยอดเลย
อืม
นะครับพิกัดมื้อนี้
ตีนภูตีนภูเก่า
ครับ ผู้ผู้เก่าเลยเนาะ
เที่ยเราภูพัน นี่ภูเก่าซุเที่ยเรามาภูพันคำ
ครับ อืม
มื้อนี้ภูเก่า
มื้อนี้มาผู้เก่า
ตามล่าหลิวอ่าง
เสียงไงค่าลมโอ้สุดยอดครับมื้อนี้ตามล่า
สองกุกภูอ่างหลิวตัน
ที่นอดทีมงานอยู่แล้ว
อืม
พิกัดดีๆจังซี่เนาะ คือยังส่งบ่ไกลปานใดจากที่เฮาไปมื้อนั้นเนาะ มื้อนั้นส่งไกลเนาะ
ครับ
มื้อเฮาไป
เอาก็เลยขึ้นไปพู้นเนาะบ้านพญา
เออเฮาเลยขึ้นไปทางพุ่น
บ้านหนองศาลา
อันนี้ถือว่าบ่ไกลเดะนี่
แต่ว่ามันแฮ่งบัก น้องเมียเพิ่นมัน
ครับนี่ล่ะพิกัด
เรียนอยู่บ่เซา
ถ้าตาม ริวตันเสียงใหญ่เพิ่นว่าเนี่ย
เจ้าขันไปบักสามกุก
ยังยังยัง
เสียงมันถาม
เด้ ครับ กำลังเข้าที่หมายครับเนี่ย บรรยากาศ โอ้อากาศก็ดีครับมื้อนี้ ถือว่าพิกัดก็เหมาะอยู่ แม่นบ่เพิ่นกู
หมอหมอหมอมื้อนี้
เออถือว่าใช้ได้นะครับ คือสิคักแต่เนาะมื้อนี้นก
แกนปานหยังแล้วบัดนี้
เออ เออแขนคักแต่เนาะมื้อนี้
แกนปานโดดน้ำยามหนาวนั่นแหล้ว
สบายเด้ นี่ครับโอ้ พิกัด เหมาะครับ ตอนนี้ก็มาฮอดพิกัดแล้วครับนำโดยเซียนแลนครับเอาเดี๋ยวเซียนแลนครับผม มาโถมามายังไงเนี่ยเมื่อนี่ ผู้เก่ามันวะ
ผู้เก่าครับ
โอ้เย่ครับเนี่ยครับผู้เพิ่นเซอร์เวย์มา แล้วก็เพื่อนโกคือเอาล่ะครับเนี่ยครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ค่ายเพชรจำปาครับ วนนกขันจนๆอยู่พุ่น เบิ่งพิกัดครับ
ก่อนคือสิใส่นกก่อน
แล้วแต่ใส่เลย
ใส่สักวันจัง มากินข้าว
อันนั้นผมใส่นั่น
นี่ครับ
ใส่อยู่กกขามต้นน่ะ
ต้นไหน
นั่นต้น
อืม
มันเข้ากันแล้วบัดนี้พะเนียดบ่ฮู้ว่าพะเนียดลั่นตะถึง
เด้
แม่นเทิงมันมาล้อมหัว นี่
ใส่ลงความนี่แหละ
ความ
เอาครับตอนนี้ก็
แต่ว่าตัวได้ได้อยู่พุ่นอยู่กกลาม
ดี
กลางทุ่ง
เปียดพะเนียดแล้วก็สิใส่ก่อนครับเนี่ยพิกัด
นกมันอยู่ในดอน
อืม
กับนกมันสิลงหอมน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจังไม่กินเขาเนาะ
กกขามน้อยต้นนั้นก็เหมาะครับ
เดี๋ยว
นู่น
เดี๋ยวนกไม่ใส่ดอกใกล้ๆนี่คันว่างสันใช่แล้ว
บ่กกขามน้อยต้น
เดี๋ยว
ต้นต้นอยู่เนี่ย
เออเอาโอเคโอเคไป นี่ครับเดี๋ยวนกไม่ใส่
แต่ว่า แต่ว่าตัวเฮ็ดคือยังลูกผสมมันอยู่ในดอนนั่น
ในดอนนี้
แม่น
เดี๋ยว ครับเมื่อนี้นี่ครับพิกัดเมื่อนี้ที่ใส่ครับ บรรยากาศครับ ภูเก่าครับเมื่อนี้ทีมงานผ้ามาครับเนี่ย เส้นแล่นผ้ามาครับภูเขา กำลังใส่นกครับ บรรยากาศก็ถือว่า ดีครับ นี่แต่นกตัวเสียงดีๆครับแต่ว่ามีตัวเสียงไงค่าล่มตัวนึงนี่ครับ ไปจำปากเลยมาใส่เลยครับ นี่ ครับ รอมึงครับ ใส่นกแล้วก็ไปกินข้าวเช้ากันครับช่วงนี้ รอลุ่นกัน นกไม้กำลังโยนอยู่ครับ ถือว่าผ่านแล้วครับขันมานี่ขันโยน เอารอติดตามครับว่าจะเป็นยังไงเมื่อนี้ น่าจะมีแต้มครับทีมงาน วันกินเขาครับเพื่อน จัดแล้วครับ เพื่อนครัว จัดไปแล้วแต้มหนึ่ง กำลัง เฮ็ดกับเขาครับ อ้อมหนูว่าซั่นเมื่อนี่ป้าหนูพุกตัวนี่มา
หนูมาออม
โอ้
แล่นปัญหาหนูมาออม
สุดยอดสุดยอดครับ นกก็เข้ากันกุบอยู่หั่น กำแท้ขาเมื่อนี่
มันเป็นคือมิดอยู่เบิ่งย่างไปเบิ่ง
ไปตัวไปเบิ่งข้าวอยู่ดิ
ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวสิตำดอก
กินเขามาอีกแล้วครับพุ่น
บ่แม่นผมว่ามันเอาเพิ่นใหญ่มาพี่บ่ไปจอบซองจอบซอง
ขวดมา เห็นว่าของแท้ของแท้ของปลอมมาเบิ่งดูพุ่นดินบุบบุบอยู่พุ่น เสียงไงอีกแล้วนี่ก็ได้ ผู้วางถึงไหนเนาะเพื่อนกู <laughs> เนี่ย ผู้เพิ่นหมานกวนยินเขาเว้ยเพชรจำปาที่ไปยามกันดอกคัน
ที่เมือง
ให้เพชรจำปาไปกำขาน้ำมูเนี้ยคัน
ว่ามัน โอ้แล้วแต่ว่าแล้ว
ปลาหนึ่งน้ำหาง่วย
หือ
เจ้าของงัวน้ำหาง่วย
เอา
งัวขึ้นไปพุ่น
ว่าซุมื้อเช้านี่
แม่น
โหบ่เอาน้ำจอดจักหน่อยบ่
เออ เดี๋ยวละ
หยอดเนาะ
หึ
มันคือส่งโคปลาแดกจักหน่อย
มันนกเมียก็หาง
เดี๋ยวแล้วแต่
โอ้ยข้างกันแข็งกับบ่นั่นเด้
เดี๋ยว ไปเบิ่งดู
หางแข็งอยู่แต่ว่าหางสั้นๆ
เดี๋ยวคันหางสั่นก็มีแต่อันเดียวนั่นล่ะ แต่เก่าว่าเอาเบิ่งดู เป็นแต้มมือเก่าละเช่นเล่น
อึกบ่ อึกบ่
มานแล้ว โอ้ย โอ้หางสั่นอีกว่ะ
อืมเป็นงูนกงู
ลองดู อาจารย์ หัวหนูเฮาเป็นจั่งใด
ครับ ก่อนที่กินข้าวเสียแล่นจัดแล้วนี่อันนี้อ้อมหนูครับโอ้ยสุดยอดครับ งาน
อาหารพื้นบ้าน
นี่ครับโอ้มันมันครับทีมงาน เพิ่น
เดี๋ยวหมูโทรมาอีกเนี่ย
สุดยอด อืม เพิ่นโทรมาก็ว่าเสียงใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> เอารอมึงครับหลังกินข้าวแล้วคนละบานเนี่ย เหลือแต่เพชรจำปาวะในกำขาน้ำมู
ต้นเก่าแหละถ้านกมันลง
ครับตอนนี้ก็ได้เวลายิงเขาแล้วครับ กินแล้วนี่ไปกำขา เอากินเขาครับ
หนังบ่เปิดดอก
ทีมงาน มาเกี่ยงคนซื้อเด้อ ปุดเกี่ยง อากาศบ่หนาวมันเลยมาง่ายเนาะ มันเศร้ามากครับ วันเจ็ดโมง ประมาณหกหกโมงสี่สิบบอกแบบนี้
ค่อยหนาวมัน นี่มันเช้าก็บ่ค่อยหนาว
บ่หนาว เมื่อคืนนี่ลมเลย ลมวีวีเลย ครับ
บ่แม่นหลุด
ในเวลาสิบหกนาฬิกาครับตอนนี้
เห็นอีกาเจียเขา
เริ่มทยอยไปเอานกลงแล้วครับ เมื่อคนสิบ่เมียให้ได้บุพุ่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยังเราใหม่อยู่พุ่นเสื้ออยู่พุ่นมาเด้อ ไป มันหลังบาทแล้วเด้ไปเสียแล่นห้องไปเอาหลังบาทแล้ว ครับ บรรยากาศคือดีแท้เมื่อยล่มล่วงล่วงแท้ ครับตอนนี้ไปเอานกลงแล้วครับนี่ครับ พิกัดครับ ตะเว้นกะ กำลังจะลงครับ ที่พงนาฬิกาพอดีครับ ทำไว้ครับช่วงนี้ต้องเอาลงไว้ครับ พิกัดใส่มือนี่ครับ นกลายอยู่ครับ แล้วก็ล่อเบิ้งครับแต่ที่เนี่ยก็เส้นแล่นกับ ครับ เพื่อนโกกับหมันนั่นแหละครับ แล้วล่อเพชรจำปากันครับ นี่ฝูงงัวครับอยู่นี่ก็เลย ล่อจนคำครับ หลังจากที่มาเอานกลงครับ ปรากฏว่าครับ เจ้าริวครับจัดให้แล้วครับนั่น โอ้ สุดยอดเลยครับนี่ โอ้มันมันครับเจ้าริวครับจัดให้นั่นครับ เดี๋ยวลงมาเบิ่งครับตัวตัวเพิ่น โอ้ได้นกคู่ไปเลี้ยงแล้วครับ นี่ครับต้นโตเพิ่น ได้แล้วครับ นี่นกคู่ไปเลี้ยงแล้วครับเหมือน เฉียวเลี้ยวครับ จัดให้ครับ สุดยอดครับ ครับพิกัด ใส่ตีนผู้เลยครับนี่เสียงไงตัวหนึ่งครับอยู่นี่มาเศร้าเนี่ย ก็เลยเอาเพิ่นมาใส่ครับ รอบมึงครับ คิดว่าหนาจะเงินเพิ่นอยู่ดอก เอาขออนุญาตปนนกครับมาแล้วครับเมื่อนี้ ทยอยเอานกมาแล้วครับ เส้นแล่นก็บ่ได้เตรียมครับช่วงแรงแล้วเพชรจำปาจัดไปหนึ่งเตรียมแล้วครับ ตัวใหญ่ครับบักเสียงใหญ่แล้วครับเนี่ย เสียหมูได้ยินซะเนาะว่าเสียงใหญ่ มื้อเช้าเนี่ยมาคุ้มใส่เพิ่นนะเพิ่นกลัวไปทางใดรอบบ่าย
บ่บ่
เจ
นี่
จัดไปหนึ่งเตรียมคือเก่าแล้วเนาะ
คือเก่า
ครับ
กาไปเฝ้า
นี่ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ายังมาไงไม้นี่ครับ นกมีตัวเสียงดีๆครับ ก็คงสิกลับแล้วครับช่วงนี้เพราะว่าคำแล้ว เรื่องคำไว้เนาะเพื่อนกลัว
คำไม่คำไม่ย่ำหนาว
ครับ แมนแมนครับ
มันอยู่ไก่ผู้
ครับแมน
เวียนวิทย์ผู้
แต่เว้นกันลงไว้ครับช่วงนี้ ครับ ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องมิตรภาพลำพ้องทุกทุกท่านครับโอกาสหน้าว่ากันไหมครับเมื่อนี้เส้นแล่น ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนกลัวครับ
ครับ
แล้วก็ค่ายเพชรจำปาครับลาไปก่อนสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ตัวนี้ตัวปีกแตก